สวัสดีทุกคน ฉันเนีย กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เรื่องราวส่วนใหญ่มักเริ่มต้นด้วยครอบครัวที่ไม่ค่อยมีความสุข เพราะงั้นฉันถึงโตมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองโชคดี เราไม่ได้รวยล้นเหลือทว่าก็ไม่เคยขาด พ่อกับแม่ทั้งคู่รักฉันมากๆ พวกเขาคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม ทว่าทุกวันนี้ก็ยังรักกันดี แม้ประเจิดประเจ้อ พวกเขาทำงั้นจนฉันรู้สึกอายแทน แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้รังเกียจ เรื่องเดียวที่ทั้งคู่เห็นไม่ตรงกันคือเรื่องที่ฉันเล่นฟุตบอล ฉันชอบกีฬาตั้งแต่เด็ก ในตอนที่พ่อพาฉันไปสมัครเข้าชมรมฟุตบอลตอน10 ขวบ ฉันรู้สึกได้ว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ทันทีที่ได้เตะลูก
ซ้อมเพิ่มวันละ2 ชั่วโมงจนกว่าจะถึงแมตช์สำคัญนะโอเค
คุณให้ท้ายลูกมากเกินไปแล้วนะ ลูกควรต้องโฟกัสกับการเรียนสิ
ลูกต้องเป็นราชินีลูกหนังสิ
วันหนึ่งช่วงสมัยม.1 ฉันเดินกลับบ้านหลังซ้อมฟุตบอล และเห็นวัยรุ่น2 คนกำลังหาเรื่องเด็กหนุ่มที่อายุไล่เลี่ยกับฉัน
แหมหวัดดีนะไอ้เฉิมไม่อยากรู้ว่าเป็นนักกวีห้อยอะไรที่คอน่ะสร้อยคอผู้หญิงเหรอ นี่คืนมานะ นั่นของแม่ฉัน
ฉันพุ่งเข้าไปหาขณะที่พวกนั้นกลั่นแกล้งเขา ฉันเตะจังๆไปที่เข่าคนหนึ่งตามด้วยโขกหัวอีกคน หัดรู้ซะบ้างว่าอะไรไม่ควรล้ำเส้นพวกงั่งเอ้ย ฉันรีบหยิบของของเด็กคนนั้นขึ้นมาก็จะคว้ามือเขาแล้ววิ่งหนี พวกนั้นตามเรามา เราหลบหลังถังขยะก่อนที่พวกเขาจะวิ่งผ่านไป นี่ปลอดภัยแล้วนะ
ขอบคุณมากนะ เธอทำให้ฉันนึกถึงแพะที่ชื่อเจ้าหมึก มันชอบเอาหัวโหม่งไปทั่วแล้วตายเพราะสมองกระเทือน
ฉันทำให้นายนึกถึงแพะชื่อเจ้าหมึกที่ตายไปแล้วงั้นเหรอ
ใช่ ตาเธอเหมือนมันมาก เสียงก็ด้วย
คงน่ารักกว่าถ้านายขอบคุณฉันแล้วเงียบๆ นั่นคือวันที่ซีกับฉันกลายเป็นเพื่อนกัน ที่จริงเขากับพ่อเลี้ยงเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างบ้านเรานี่เอง เขาเตะบอลไม่เป็นสักนิด ถึงงั้นเขาก็หัวดีและน่ารัก และดูเหมือนเขาจะชอบทำการบ้านให้ฉันด้วย และเพราะเราสนิทกันมาก ฉันจึงเริ่มถูกแซวเรื่องเขาที่โรงเรียน
เขาต้องแอบชอบเธออยู่แน่เลย หลายอย่างฟ้องซะขนาดนี้ ตาเขาเป็นประกายเมื่อมองที่เธอ เสียงเขานุ่มมากเวลาที่เรียกเธอ เขาใส่ใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆเกี่ยวกับเธอเสมอ สังเกตไหมเวลาคุยกัน เท้าเขาจะชี้มาทางเธอตลอดเลย
จะให้ชี้ไปทางไหนล่ะพูดจาเลอะเทอะคำพูดนั้นติดอยู่ในหัวฉัน และหลังจากนั้นฉันก็เริ่มเห็นสัญญาณหลายอย่าง นี่ฉันคิดไปเองหรือว่าทุกอย่างมันชัดเจนมาตลอดเนี่ย วันนั้นฉันมีแมตช์สำคัญ ฉันนั่งอยู่ที่มานั่งก่อนเริ่มการแข่ง พอเห็นว่าฉันมือสั่นซีก็เข้ามานั่งข้างๆ
เนี่ยไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ เธอชนะได้แน่ ไว้เรามาฉลองด้วยกัน <coughs> ฉันมีอะไรจะบอกเธอด้วย
อะไรเหรอ
ไว้ทีหลังแล้วกัน ฉันแค่มาอวยพรนะ
เขามองฉันแปลกๆก็จะเดินไป ในใจฉันเต้นแรง อะไรเนี่ยปะโถเอ้ยทันทีที่การแข่งขันเริ่มความคิดพวกนั้นก็หายไป เป็นแมตช์ที่ดุเดือดมาก ทีมเรานำอยู่เล็กน้อย ฉันกำลังยืนอยู่หน้าโกลตัวเอง แต่ว่าคู่แข่งฝั่งตรงข้ามก็เตะบอลอัดเข้าที่หน้าฉันซะเต็มแรง ฉันหงายหลังหัวกระแทกเสาโกลอย่างจังก่อนภาพจะตัดเหมือนเตะปลั๊ก ในตอนที่ลืมตาขึ้นมา ฉันก็พบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันลุกวิ่งด้วยความตื่นตระหนกทว่าขาไม่มีแรงเลยฉันทรงตัวไม่อยู่และเสียหลักเข้าไปในอ้อมแขนของใครบางคนที่กำยำฉันเงยหน้ามองเข้าไปในดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของหนุ่มหล่อที่รูปร่างสูงใหญ่เขาดึงฉันเข้าไปกอดแน่นในทันที
โอ้พระเจ้าเนี่ยไม่อยากเชื่อเธอฟื้นแล้วอะ
เนี่ยเหรอรู้จักชื่อฉันโอ้พระเจ้าซิกนั่นนายเหรอนาย ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
คือฉันเปลี่ยนการแต่งตัวนิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอตอนนี้นายเหมือนอย่างกับนักร้องบอยแบนด์ว่าแต่ทำไมนายตัวสูงวัยจัง
เนี่ยนั่งลงแล้วฟังฉันนะ
สิ่งที่เขาพูดหลังจากนั้นทำเอาฉันแทบช็อก3 ปีนี่ฉันอยู่ในอาการโคม่าตั้ง3 ปีเหรอฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีฉันขอให้ซีกโทรหาพ่อแม่ฉันทว่าเขาก็หน้าซีด
ไม่รู้ว่าควรบอกเธอดีไหมเรื่องสำคัญด้วยโอเคบอกก็ได้ทำใจดีๆไว้นะ
พูดมา
ฉันไม่อยากให้เธอโคม่าอีก
เล่ามาซะดีๆไม่งั้นแขนนายหักแน่
โอเคโอเคพ่อแม่เธอหย่ากันแล้วแฟนใหม่พ่อเธออย่างกับแม่มดเลย
อะไรนะฉันหายไป3 ปีพ่อหย่ากับแม่เขามีแฟนใหม่ที่ร้ายอย่างกับแม่มดแถมเด็กเนิร์ดเพื่อนซีฉันก็กลายเป็นหนุ่มหล่อหลังจากที่หมอทดสอบทุกอย่างเสร็จพวกเขาก็บอกว่าฉันสามารถกลับบ้านได้แต่ต้องทำกายภาพบำบัดจากนั้นไม่นานพ่อกับแม่ก็มาถึงโรงพยาบาลเรา3 คนกอดกันด้วยน้ำตาแม่บอกว่าจะพาฉันกลับบ้านและตอบคำถามทุกข้อเรื่องที่พวกเขาหย่ากันขณะที่เราเดินไปที่ประตูหน้าชายสวมสูทสีคนก็มาล้อมเราไว้ทว่าไม่มีใครตกใจเลย
ผมรีบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเธอจะตกใจเพราะฝูงชนเอาอะ
นี่ฉันพลาดอะไรอีกเหรอ
จำที่พูดก่อนหน้านี้ได้ไหมที่บอกว่าฉันดูเหมือนนักร้องบอยแบนด์น่ะใช่ฉันเป็นบอยแบนด์จริงไว้จะเล่าให้ฟังนะ
ทันทีที่ประตูโรงพยาบาลเปิดเสียงกรี๊ดบ้าคลั่งของฝูงชนก็ดังเข้ามาฉันอึ้งกิมกี่ด้วยความช็อกเมื่อเห็นว่าซีกยิ้มและโบกมือในขณะที่บอดี้การ์ดคุ้มกันเขาขึ้นรถก่อนที่เขาจะจากไปนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยขากลับบ้านแม่เล่าให้ฟังว่าเมื่อปีก่อนซีกได้ฟอร์มวงร่วมกับบรรดาเด็กแถวบ้านพวกเขาชนะการประกวดด้วยเพลงของซีกและโด่งดังมากในชั่วข้ามคืน
แฟนคลับชอบมาออกันที่หน้าโรงพยาบาลพอรู้ว่าเขาชอบมาเยี่ยมลูกนะ
แฟนคลับเขาเหรอฉันคงต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับเรื่องนี้อีกพักใหญ่กลายเป็นว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ข้างๆบ้านเราแล้วจากนั้นแม่ก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพ่อให้ฉันฟัง
ตั้งแต่ที่ลูกอาการโคม่าแม่ก็เริ่มโมโหใส่พ่อเขาบ่อยขึ้นมันไม่ใช่ความผิดเขาก็จริงแต่แม่ก็เอาแต่โทษเขาเพราะว่าเขาส่งเสริมให้ลูกเล่นฟุตบอลเราทะเลาะกันบ่อยและเริ่มห่างเหินกันวันหนึ่งแม่ได้รับรูปถ่ายทางจดหมายที่พ่อกับสาวที่ทำงานทำท่ากิ๊กกันนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายเขาปฏิเสธเสียงแข็งแต่แล้วก็แพ้หลักฐานหลังจากหย่ากันได้ไม่นานเขาก็เริ่มคบกับผู้หญิงคนนั้นมันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ที่โทษเขาเรื่องอุบัติเหตุของลูกแต่เขาก็นอกใจแม่
ฉันแทบใจสลายเมื่อรู้ว่าครอบครัวพังทลายลงแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่เชื่อว่าพ่อจะนอกใจแม่จริงๆผ่านมา2-3 วันแล้วทว่าฉันก็ยังไม่ชินกับชีวิตใหม่ ฉันต้องคุ้นเคยกับการที่พ่อไม่อยู่ไหนจากการที่เขามาหาไม่ได้ทันทีเพราะเรเชลต้องการไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองอื่น ฉันเล่นฟุตบอลไม่ได้เพราะต้องทำกายภาพบำบัด ทั้งยังต้องเรียนตามหลังเพื่อนที่โรงเรียน3 ปี ซึ่งหมายความว่าซีกับฉันก็จะไม่ได้เรียนชั้นเดียวกัน อย่าว่าแต่เรียนเลย แค่เข้าไปคุยด้วยยังยาก เขามีบริการดคอยอารักขา ไหนจะแฟนคลับที่กันท่า1 สัปดาห์ต่อมาจู่ๆแม่ฉันก็ต้องไปคุยธุรกิจที่ต่างประเทศ แม่ห่วงที่ฉันต้องอยู่คนเดียว ฉันเลยเสนอว่าจะไปนอนบ้านพ่อ
แม่ให้ลูกอยู่กับเขาและผู้หญิงคนนั้นไม่ได้
แม่ หนูไม่ได้อยู่กับพ่อเลยตั้งแต่ฟื้นมา หนูคิดถึงพ่อค่ะ แม่ยอมตกลงกับพ่ออย่างไม่เต็มใจ แล้ววันต่อมาแม่ก็พาฉันไปส่งที่คฤหาสน์ของพ่อ กลายเป็นว่าบริษัทของเขาเติบโตอย่างมากในช่วงที่ฉันนอนโคม่า พ่อทักทายด้วยการกอดฉัน ก่อนที่หลังจากนั้นเรเชลจะเดินเข้ามา เธอก็สวยดีนะ แต่แบบร้ายๆ
อ๋อเจอกันสักทีนะนีน่า
เนียตั้งหากเที่ยวรัก
ก็ใกล้เคียงแหม เธอนี่ดูเหมือนแม่เธอจริงๆเลยนะ
ชมยังไงให้เหมือนไม่ชมกันนะ
ฉันจะพาโนราไปเองเย็นนี้สั่งอาหารหรูกินกันเถอะ
ได้เลยที่รัก
อ่ะเดี๋ยวสิคุณลืมกอดฉันตอนฉันกลับบ้านมาเมื่อกี้นะ
โอ้ให้ตายผมนี่มันแย่จริงๆ
อีอยากขายมื้อเช้า ทันทีที่พ่อออกจากห้องไป เรเชลก็หันมาแสยะยิ้มให้ฉัน
โอ้ที่รักต้องเป็นเพราะโชคชะตาแน่ๆเราถึงได้มาเจอกัน ฉันคนนี้คือแสงสว่างใหม่ในชีวิตพ่อสุดที่รักของเธอและเธอก็คือแสงสว่างเก่าแหมอย่าจมกับอดีตดีกว่านะ <laughs> มองไปที่อนาคตสิก็นะที่รักฉันคนนี้ไงล่ะ
แสงสว่างเก่าเหรอ หนูเป็นลูกสาวพ่อนะ
ใช่และนอนเป็นผักมาจนถึงสัปดาห์ก่อนชีวิตคนเราต้องไปต่อวันเวลาไม่เคยรอท่าหรอกจริงไหมอ๋อพูดถึงเรื่องเวลาฉันว่าเธอคงอยากใช้เวลาของเธอหาประสบการณ์ชีวิตในโรงเรียนประจำแค่ฤดูร้อนหรืออาจจะโครงการแลกเปลี่ยนระยะยาวสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไปเลย
ค่ะ ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ พูดจาน้องหมาไม่รับประทาน
ไม่ได้ตั้งใจฟังเลยสินะแม่เศษความรักตัวจ้อยระหว่างที่เธอหลับโลกใบใหม่ก็ถูกสร้างขึ้นมันมีที่ว่างให้เพียงนางพญาผึ้งซึ่งอยู่ตรงหน้าเธอแต่ไม่ต้องห่วงอีกไม่นานเธอก็จะลดลงไปเป็นผึ้งงานแล้ว
เยี่ยมมากนะเรเชลสมแล้วที่ซ้อมตั้งแต่เช้ากันแนะกันแหนสุดยอด
ผู้ชายอายุไล่เลี่ยกับฉันเดินเข้ามา เขาหล่อเหลาราวกับเทพบุตรเลย เรเชลทำหน้าบึ้งและบอกว่านี่คือหลานชายของเธอชื่อไบรอัน เขามาอยู่กับเธอเพราะมีงานถ่ายแบบในเมือง เราทั้งคู่คุยกัน และฉันรู้สึกโล่งใจทุกครั้งที่ไบรอันอยู่ด้วย เขาดูเท่และเฮฮา แถมยังงานดีอีกด้วย เย็นวันนั้น พวกเราเล่นทวิสเตอร์กัน เราหัวเราะกันไม่หยุดตอนที่พันกันไปมา เท้าซ้ายสีเหลือง ขณะที่ไบรอันค่อยๆทำตามข้อศอกเขาก็ชนเข้ากับโต๊ะทำให้แจกันใบใหญ่เริ่มโคลงเคลง เราทั้งคู่พุ่งไปคว้ามันไว้ทว่าไบรอันกลับโอบแขนรอบตัวฉันแทนที่จะคว้าแจกันก่อนที่เราทั้งคู่จะล้มลงทันใดนั้นประตูก็เปิดออก ฉันเห็นว่าซีกมองลงมา
นี่ฉันขัดจังหวะเหรอ
อ๋อเปล่า ไม่มีอะไร นายมาทำอะไรที่นี่
ฉันแวะไปที่บ้านเธอและเห็นว่าแม่เธอไปสนามบิน พอรู้ว่าเธออยู่นี่ ฉันก็เลยตามมาเป็นเพื่อนไง
แหมโชคดีของเธอ ฉันจะอยู่ที่นี่กับน้าอีกสัก2-3 สัปดาห์พอดี เดี๋ยวนะนายคือนักร้องบอยแบนด์นั่นใช่ไหมพรุ่งนี้เรามีถ่ายโฆษณาแชมพูด้วยกัน
อ๋อใช่ นายแบบนั่นเอง โลกกลมจังเลยนะ
ไบรอันขอตัวออกไป ฉันเล่าให้ซีกฟังว่าเรเชลแปลกแค่ไหน ไม่รู้ว่าพ่อเห็นอะไรในตัวเธอ แล้วก็อย่างพ่อเนี่ยนะจะนอกใจแม่จริงๆนะฉันอยากรู้มากกว่านี้จังว่าเรเชลเข้ามาในชีวิตพ่อได้ยังไง
น่าสงสัยจริงละแต่เดี๋ยวเราก็หาคำตอบได้
เราเหรอคนดังอย่างนายมีเวลาที่ไหนกัน
ฉันหาเวลาให้เธอได้เสมอละ
ฉันนึกคำที่แม่เล่าว่าเขามาเยี่ยมฉันที่โรงพยาบาลบ่อยๆ ก่อนจะรู้สึกใจเต้น
อยู่ที่นี่ก็ระวังเรเชลไว้ด้วยนะ อยู่ห่างๆไบรอันไว้ด้วยก็ดี ถึงยังไงเขาก็เป็นหลานของเรเชล
เขาดูไม่เหมือนเธอเลยสักนิด เดี๋ยวนะ นี่นายหึงอยู่งั้นเหรอ
อะไร ไม่ นั่นมันเป็นไปไม่ได้
เป็นนักร้องดังมีเวลาว่างกันขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
ฉันแค่บริหารเวลาเป็นให้สอนไหม
พวกปาปารัสซี่กับแฟนคลับจะไม่ตามนายมาเหรอ
ไม่หรอก ฉันวางแผนมาอย่างดีแล้ว ฉันใส่แมสเข้าไปในคาเฟ่เล็กๆที่ไม่ค่อยมีคน ก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าและสลับรถที่นั่น ต่อจากนั้นฉันก็ทิ้งรถและเปลี่ยนไปซ้อนสกูตเตอร์ที่บอดี้การ์ดเตรียมไว้ พวกเราลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอย ก่อนจะมาถึงที่นี่ในที่สุด เรากรอดูตั้งแต่ต้นเถอะ เฮ้ยเนียเดาว่าเธอคงอยากไปดูหนัง ฉันเหมาทั้งโรงเอาไว้ให้แล้ว แอบเข้าทางด้านหลังกันไม่มีใครรู้แน่
เยี่ยมมากเลยพวกรอไม่ไหวแล้ว
หมายถึงฉันกับเนีย เราสองคนไม่มีที่ให้นายหรอก
เหมาทั้งโรงไว้ก็ต้องมีที่นั่งซี่เลิกงองแงแล้วเอาคุกกี้ไป นี่แอบตามพวกเราเหรอ
เปล่า นี่ร้านประจำฉัน ฉันแทบจะสิงอยู่นี่ ลองสลัดชี่นี่ดูสิเนี่ย
ไม่เห็นหรือไงว่าเราสั่งมาแล้วน่ะ โอ้ไม่เย็นจี๊ดขึ้นสมองแล้วอะ
โอ้ไม่เย็นจี๊ดขึ้นสมองเลยเออ
ขาฉันแข็งแรงนายเอาชนะฉันไม่ได้หรอก
<laughs> ดูซะก่อน ฉันร้องเพลงไปด้วยทั้งวันก็ไหว
โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดย์ พวกเขาแข่งกันเพื่อให้ฉันสนใจ แต่นี่กลับรู้สึกเหมือนถูกเมินมากกว่า ที่แย่กว่านั้นคือทุกครั้งที่ฉันพยายามหาเวลาคุยกับพ่อเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับแม่ เรเชลจะคอยขัดขวางตลอด
โทษทีลูกรัก มีผึ้งบินเข้าไปในชุดของเรเชลจนเธอเสียขวัญนะไปเดินห้างวันหลังนะ ขอโทษนะลูก เรเชลไม่ได้รับพัสดุสำคัญจนเธอเสียใจมาก ไว้ค่อยกินข้าวเช้าวันหลังนะ
ไม่นานนักกายภาพบำบัดก็อนุญาตให้ฉันสามารถซ้อมบอลเบาๆได้ พ่อดีใจมากและเขาอยากไปดูฉันซ้อมด้วยคน แต่แน่นอนเรเชลเธอก็มาด้วย ขณะที่เดินออกมาจากห้องล็อกเกอร์หญิง ฉันก็เห็นว่าเรเชลยืนบีบจมูกอยู่
อีนึกว่ากลิ่นห้องล็อกเกอร์หญิงจะดีกว่านี้ซะอีก ยังไงก็เถอะขอให้โชคดีในการแข่งนะจ๊ะอย่าเสียดายแขนขาล่ะ
ฉันกรอกตาใส่และเดินต่อไป
อีกอย่างพ่อเธอกับฉันจะแต่งงานกันเร็วๆนี้
ใจฉันหล่นวูบไปเลยแต่งเรื่องแล้วล่ะพ่อคงไม่ขอคุณแต่งงานโดยไม่บอกฉันก่อนแน่แน่
ก็ทำไปแล้วแนนซี่มันต้องที่ยากับแม่เธอระหว่างที่หลับนี่ไม่อยากให้พ่อมีความสุขเหรอสิ่งที่แม่เธอให้ไม่ได้นะ
อย่ามาทำเป็นรู้ดีเรื่องพ่อแม่ของหนู
เอาเชื่อเถอะฉันรู้มากกว่าที่เธอคิดและถ้าเธอคิดจะเล่นอะไรพิเรนพิเรนเหมือนในหนังเรื่อง Parent Trap หรือก็อย่าคิดว่าจะได้ผลระหว่างพวกเขามันจบแล้วหาดีไม่ได้เลยสักนิด
เธอยิ้มเยาะและจากไป ฉันยืนตัวสั่นด้วยความโกรธแล้วต้องลงสนามแข่งต่อทันที สมาธิฉันฟุ้งซ่านไปหมดทำให้ฉันเล่นได้แย่ลงฉันออกจากเกมกลางคันก่อนจะขมึงเดินไปหาพ่อพ่อจะแต่งงานจริงเหรอ
อะไรนะ
เธอบอกว่าเร็วๆนี้พ่อจะแต่งงาน
เนี่ยจ้ะฉันแค่บอกว่าพ่อเธอกับฉันจะไปแมรี่แลนด์ต่างหากฉันแค่ถามเธอว่าจะไปด้วยกันไหม
ไงนะโถุยลิ้นสองแฉกซะไม่มีเรเชลร้องไห้ออกมาพ่อดูจะไม่พอใจฉันมากๆขณะที่ปลอบเธอชิลูกไม้เยอะนักนั่นหล่อนต้องทำยังไงพ่อถึงจะรู้ตัวสักทีต่อมาเย็นวันหนึ่งซีกโทรมาหาฉันเพื่อแจ้งข่าวกลายเป็นว่าตอนนี้เขาจ้างนักสืบเอกชนให้ตามสืบเรื่องของเรเชลอย่างไม่ลดละเขาสืบจนรู้ว่าที่จริงเรเชลโตมาในเมืองเดียวกันกับพ่อแม่ฉันทำไมพ่อกับแม่ฉันถึงไม่เคยรู้จักเรเชลมาก่อนเลยทั้งที่เมืองเล็กมากที่นั่นมีโรงเรียนเดียวแถมพวกเขาก็รุ่นเดียวกัน
ลองหาหนังสือรุ่นดีไหม
ต่อมาในเย็นวันหนึ่งขณะที่พ่อกับไบรอันเลิกงานดึกและเรเชลเข้าคลาสพิลาทิสซีกับฉันเลยแอบเข้าไปค้นในห้องของเรเชลเพื่อหาเบาะแสถึงอดีตของเธอเราทั้งคู่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแต่แล้วเราก็ได้ยินเสียงประตูบ้านเปิดเรเชลนี่ไงกลับมาเร็วขนาดนี้ละเนี่ยทันใดนั้นซีก็จับมือฉันและดึงเข้าไปในห้องน้ำก่อนจะพาฉันปิดม่านซ่อนในอ่างไม่คิดบ้างเหรือว่าเธอจะเข้ามาอาบน้ำหลังออกกำลังกายน่ะ
โอ้ยแย่แล้วสิ
เรากลั้นหายใจขณะที่ได้ยินเสียงเธอเข้ามาและบ่นพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะเดินมายังห้องน้ำ
นั่นคิดว่าตัวเองเป็นใครแค่สายนิดสายหน่อยทำมาเป็นห้ามฉัน รับรองแกโดนดีแน่บางทีฉันน่าจะเอาหนูไปปล่อยที่ยิมหรือไม่ก็เผามันให้วอดวายไปเลย <laughs> ว้าวุ่นแน่ทีนี้
เธอหัวเราะเหมือนพวกโรคจิตก่อนจะตดเต็มคาราเบลแล้วออกไป เรารอกันอีกสักพักและโล่งใจที่ได้ยินเสียงเธอขับรถออกไป ฉันเพิ่งสังเกตว่าซีกยังจับแขนฉันไว้อยู่
เกือบไปแล้วทำไมเธอมองฉันแบบนั้นน่ะ
ฉันแค่ไม่อยากเชื่อว่านายเปลี่ยนไปมากขนาดนี้นายมีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อ
ก็ฉันไม่เคยให้เธออ่านอะไรที่ฉันเขียนนี่ ฉันชอบร้องเพลงแต่ก็ไม่เคยร้องต่อหน้าใคร หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุฉันก็เศร้าและโดดเดี่ยวมากที่เธอไม่ฟื้นสักที และการเข้าร่วมวงมันก็ช่วยได้เยอะมาก
เพราะงี้สาวๆถึงได้รุมล้อมนายฉันว่าชีลีดเดอร์โรงเรียนที่เกาะแขนนายนั่นก็น่ารักดีนะ
ก็จริง แต่ตอนนี้ฉันอยู่ในอ่างอาบน้ำเดียวกับผู้หญิงที่ดูไม่เหมือนใครเลย
จู่ๆเขาก็โน้มตัวเข้ามาทำเอาใจฉันแทบจะอยู่ไม่สุขแต่แล้วเขาก็เอื้อมมือไปเปิดม่านที่กั้นอยู่แล้วเดินออกไปฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย
ไปดูห้องใต้หลังคา
เรากำลังรื้อกล่องกันอยู่แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักตอนที่ได้ยินใครเดินขึ้นมาไม่นะมาแล้วเหรอจะแก้ตัวยังไงดีล่ะ
อ๋อ ฉันมีไอเดีย
ทันทีที่ประตูเปิดออกซีกก็ดึงฉันเข้าไปจูบ
ฉันมาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ นายนี่เอง ใช่ก็นะ ช่วยออกไปก่อนได้ไหม
เนี่ยเธอโอเคไหมหน้าแดงๆนะหมอนี่บีบบังคับเธอหรือเปล่า
ชิถามจริงเถอะนะ
ฉันพูดกับเนียอยู่นะ
ก่อนที่ฉันจะทันได้พูดซีก็ผลักไบรอันแล้วไบรอันก็ผลักเขาคืนทั้งสองคนเริ่มสู้กันอย่างดุเดือด
โอ๊ยหยุดก่อนแรงเกินฉันทำมาหากินด้วยหน้าตานะพวก
ก็ได้ ห้ามต่อยหน้าฉันด้วย พรุ่งนี้ฉันมีคอนเสิร์ต
ได้
จากนั้นพวกเขาก็ตีกันต่อฉันพยายามห้ามแล้วทว่าพวกเขาทุ่มกันไปมาใส่กล่องไม่เลิกฉันเห็นว่ามีบางอย่างกระเด็นออกมารูปของแม่กับพ่อที่นั่งอยู่ข้างๆฉันในโรงพยาบาลใครถ่ายเนี่ยเมื่อไหร่กันยังมีรูปพวกเขาก่อนหน้านั้นอีกหน้าแม่ฉันถูกขีดฆ่าออกทุกรูปเลยโอ้พระเจ้าเลิกตีกันแล้วเงียบสักทีเถอะพอพวกเขาใจเย็นลงแล้วก็พากันมาดูรูปฉันก็เล่าให้ไบรอันฟังว่าจริงๆแล้วเรามาที่นี่ทำไมเราพบหนังสือรุ่นของเรเชลและหน้าของแม่ก็ถูกขีดฆ่าเช่นกันแต่ฉันหาเรเชลไม่เจอ
ไม่นั่นไงเธอ
เขาชี้ภาพสาวอ้วนผมสีน้ำตาลใส่แว่นและสิวเกรอะคนหนึ่งผิดกับเรเชลที่ฉันรู้จัก
เธอลดน้ำหนักไปเยอะและทำศัลยกรรมไปมากแง่ละนะเรเชลห้ามฉันพูดเรื่องนี้ก็รู้นะว่าเธอไม่ค่อยเต็มอะแต่ไม่นึกว่าเธอจะเป็น stalker โรคจิตด้วย
ไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องอะไรแต่เราจะหาคำตอบให้ได้ต่อมาในเย็นวันนั้นขณะที่เรเชลกำลังนอนกอดพ่อดูหนังอยู่บนโซฟาเราสามคนก็เข้าไปเผชิญหน้ากับเธอ
เอามาจากไหนเธอทำอะไรเนี่ย
รูปพวกนี้มันยังไงกัน
ลองถามเรเชลดูสิคะอีกอย่างพ่อรู้ไหมว่าเธอเคยอยู่โรงเรียนเดียวกับพ่อนะ
ว่ายังไงนะ
พ่อมองไปที่เรเชลเธอสติแตกแล้วปัดทุกอย่างลงจากโต๊ะทันที
แย่ล่ะคุณจำฉันไม่ได้สมัยเรียนคุณไม่เคยมองฉันด้วยซ้ำฉันรักคุณมาตั้งแต่เด็กแล้วถึงอย่างนั้นคุณก็เอาแต่สนใจแม่โง่ๆของเนียฉันตามข่าวคุณตั้งแต่คุณออกจากเมืองรู้ว่าลูกของคุณเกิดอุบัติเหตุแถมคุณก็ใช้ชีวิตคู่ไม่ดีฉันจ้างนักสืบเก็บข้อมูลเพิ่มด้วยฉันแค่อยากอยู่ใกล้ๆคุณเพื่อปลอบโยนคุณที่รักฉันยังรักคุณมากเหมือนเดิมฉันมาสมัครงานกับคุณก็เพื่อให้เราได้อยู่ใกล้กัน
ตอนนั้นผมกำลังข้ามผ่านช่วงเวลาแย่ๆ และก็ดีใจนะที่มีเพื่อนคุยแค่เท่านั้นเอง ผมสงสัยมาตลอดว่าใครกันที่มันตัดต่อรูปเราจับมือกันและส่งไปให้ภรรยาดู เป็นคุณเองเหรอ
แล้วมันเปลี่ยนอะไรได้เหรอ คุณทั้งคู่ก็ยืนอยู่ปากเหวกันอยู่แล้ว ฉันก็แค่ช่วยผลัก ไม่เห็นเหรอ ตั้งแต่นั้นมาคุณก็มีความสุขขึ้นมากมากเลยนะ
ผมอยากให้คุณออกไปเดี๋ยวนี้ ไปหาโรงแรมหรือที่ไหนก็ได้ แล้วผมจะส่งของคุณตามไป คุณอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว
เรเชลมองเขาอย่างตกใจ เธอกรีดร้องและจะพุ่งเข้ามาทำร้ายพ่อ ทว่าไบรอันกับซีก็มาลากเธอออกไป พ่อทรุดลงไปนั่งนิ่งบนโซฟา
พ่อไม่อยากเชื่อเลย
หนูก็ด้วย เธอทำให้พ่อกับแม่เลิกกัน พ่อเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ
ก็ไม่เชิงหรอกเนี่ย พ่อเองก็ไม่อยากเชื่อว่าเรเชลจะเป็นคนส่งรูปพวกนั้นให้แม่เธอ แต่ความจริงคือเราเลิกกันก่อนแล้วแม่เอาแต่โทษพ่อซึ่งพ่อควรจะอดทนและปลอบโยนแม่แต่พ่อดันตอบโต้กลับไปด้วยและแม่ก็ไม่ยอมเชื่อเลยว่าพ่อไม่ได้นอกใจ
ไม่แน่เราอาจจะยังแก้ไขได้
อย่าคาดหวังมากนักเลยลูกก็ใช่เราอาจให้อภัยกันได้แต่ทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมหรอกพ่อยังรักแม่อยู่และเราทั้งคู่ก็รักลูกเสมอนะ
หลังจากเปิดใจคุยกันทุกอย่างระหว่างพ่อกับแม่ก็ค่อยๆดีขึ้นไม่รู้ว่าพวกเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแต่อย่างน้อยพวกเขาก็เป็นเพื่อนกัน1 เดือนต่อมาฉันได้กลับมาลงเล่นฟุตบอลนัดแรกใจฉันพองโตเมื่อเห็นทั้งคู่อยู่บนสแตนและไหนจะแขก VIP อีกมาทำอะไรที่นี่ฉันนึกว่านายทัวร์คอนเสิร์ต
ฉันยกเลิกบางโชว์ไปเพราะไม่อยากพลาดนัดนี้ แล้วไบรอันไม่มาเหรอ
ไม่คือแบบเราเป็นเพื่อนกันฉันไม่คิดว่าเขาจะมาหรอกหลังจากที่ขอฉันเป็นแฟนแล้วนกอะนะ แววตาซิกเป็นประกายขึ้นมาทันที
โอ้ยเสียดาย
ไม่ต้องมาเสแสร้งเลยไปก่อนนะการแข่งจะเริ่มแล้ว
นี่เอางี้ดีไหม หลังจบแมตช์นี้ฉันจะพาเธอไปที่ไหนสักแห่งเพื่อบอกว่าฉันชอบเธอ ชอบตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันแล้ว
งั้นฉันขอเลือกร้านนะ